ขอพูดประโยคนี้ทีว่าไม่มีบิดามารดาคนไหน พาลูกเล็กๆไปที่ร้านขาย ของเล่นที่สวยงามอร่อยแพงๆนะแล้ว บอกลูกว่าบอกลูกหลานว่าเอ้ยทั้งหมดนี่เขามีไว้ให้เราโง่นะลูกเอ๋ยทั้งหมดนี่ที่ขายแพงนี่ เขามีไว้สำหรับทำให้เราโง่ ไม่มีบิดามารดาคนไหนทำเช่นนั้น มีแต่ว่าพาไปที่นั่นแล้วถามว่ามึงจะเอาอะไรกูจะซื้อให้ทั้งนั้น จะแพงเท่าไรเงินกูมีกูพอใจจะซื้อให้ทั้งนั้น ไปที่ร้านอาหารอร่อยอร่อยอ้าว มึงจะเอาอะไรกูจะซื้อให้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่านี่มันมีไว้สำหรับสำหรับเราโง่นะ ไปที่ร้านขายเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวสวยงามที่มึงจะเอาอะไรกูจะซื้อให้ทั้งนั้น ที่นี่ก็อยากจะ เน้นตรงข้อที่ว่าสิ่งแวดล้อมมันก็มีแต่ในทางที่จะให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกู พอเด็กได้รับของ อร่อยสบายสะดวกสบายการขับกล่อมที่ดี มันก็เกิดยึดถือในฝ่ายบวกเป็นตัวกูฝ่ายบวกเป็นตัวกูที่ดี ยิ่งต้องการมากขึ้นนี่มันคือสร้างกิเลสตัณหาอุปาทานมากขึ้น ในทางบวก ถ้าไม่ ไม่เป็นไปทางบวกไปทางตรงกันข้ามเป็นฝ่ายลบ มันก็สร้างกิเลสตัณหาที่จะทำลาย ที่จะเป็นคนดุร้ายมีโทสะโกธะมากขึ้น นี่น่าสงสารลูกเด็กๆว่าสิ่งแวดล้อม มันมีแต่ช่วยสร้างตัวกูช่วยสร้างของกูไปเสียทั้งนั้น ฝ่ายบุญก็สร้างไปอย่างฝ่ายบาปก็สร้างไปอย่างนี่ พูดอย่างนี้บางคนไม่ชอบ เพราะเขาบูชาบุญ บ้าบุญเมาบุญ หารู้ไหมว่าบุญมันก็ปรุงแต่งให้เกิดกิเลสประเภทหนึ่งประเภทบวกบาปก็เกิดกิเลสประเภทลบ เราจะต้องเหนือบุญเหนือบาปอย่าไปหลงบุญหลงบาป อย่าไปหลงบวกหลงลบ ลูกเด็กๆควรจะได้รับคำแนะนำสั่งสอนว่า ไม่มีอะไรที่น่าจะหมายมั่นเอามาเป็นตัวกูของกู เอามาเป็นตัวกูของกูเมื่อไรมันก็กัดเอาเมื่อนั้น แล้วก็เด็กๆก็ได้รับการแวดล้อมให้ให้ให้เกิดตัวกูส่งเสริมให้เกิดตัวกู เหมือนเรื่องที่ได้เล่าให้ฟังแล้วเมื่อตอนเช้าว่า เด็กๆมันเดินไปชนเก้าอี้ มันก็เตะเก้าอี้ มันเจ็บ เพราะมันมีความรู้สึกว่าตัวกูนี่ตัวกูตัวกูต้องอยู่ตัวกูต้องชนะตัวกูต้องอะไรมึงเป็นศัตรู มาทำกูให้เจ็บเนี่ยมันเกิดเป็นตัวกูที่สองไอ้เด็กมันปลุกผีตัวกูขึ้นมาเองไง เป็นเก้าอี้ก็มีตัวกูเป็นตัวกูก็เตะเก้าอี้ นั่นมันโง่เท่าไรเตะเก้าอี้ใครเจ็บ ข้างพี่เลี้ยงหรือคนเลี้ยงก็เข้าไปช่วยตีเก้าอี้ช่วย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 ผสมโรง ช่วยตีตีเก้าอี้ เข้าใจว่าเคยเห็นเรื่องอย่างนี้กันมาแล้วทุกคนอาตมาก็เคยเห็นและจำได้ติดตา ว่าคนเลี้ยงเด็กช่วยตีไอ้สิ่งที่ ทำให้เด็ก โกรธเช่นของที่มันไปโดนเข้าหรืออะไรเข้า นี่พอเกิดมาก็เข้าโรงเรียนโง่ เข้าโรงเรียนที่สั่งสอนอบรมให้เป็นตัวตนตนตัวกูเป็นของกูนี่น่าสงสาร มันมีความเนื่องมาแต่ความเป็นบวกความเป็นลบ ทุกคนก็ยึดมั่นในเรื่องบวก ส่งเสริมเด็กไม่ทันรู้ไม่โดยไม่รู้ให้ให้ให้ยึดมั่นในทางบวก เอาในทางบวกทางดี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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด เด็กก็บ้าดีเมาดีหลงดี ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นตามอายุที่มันเจริญงอกงามขึ้นมา เรื่องมันจึง มีอะไรมีจิตโง่ จิตยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูเป็นของกูมากขึ้นมากขึ้นตามที่ จะถูกแวดล้อม นี่จิตที่มันเหไปในทางนี้เรียกว่าจิต ที่ที่ทิ้งพ่อแม่นี้ตามโจรไป ห่างไกลไปจากความถูกต้องไปหาความผิด ความไม่จริงหรือความเท็จ เรากำลังอยู่ใน ขั้นไหน กำลังทิ้งพ่อแม่ นี้ตามโจรไปหรือว่าอยู่กับโจรหรือเป็นโจรไปแล้ว หรือว่ากำลังรู้สึกคิดนึกได้ว่ากูจะฆ่าโจรนี่สักที แล้วกูจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ คือธรรมะที่ถูกต้อง เอาละเนี่ย เรื่องที่น่าล่ออย่างยิ่ง ล่ออายุในข้อที่ว่ากูกำลัง เป็นเด็กชนิดไหน กำลังอยู่ในภาวะอย่างไรฐานะอย่างไร ช่วยดูให้ดีๆ ก็จะรู้จักปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่ที่มันทำให้เกิดความยากลำบากในการที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ออกไปเสียจากจิตใจ มันไม่รู้จัก มาตั้งแต่รากฐานพื้นฐานที่สุดคือขันธ์ห้า เป็นที่ตั้งที่ปรากฏแก่รูปและนามคือจิต ส่วนที่เป็นจิต ได้รับการพอกพูนแต่ทำให้โง่ทำให้โง่ ให้มีตัวกูแก่กล้าแก่กล้า นี่เรียกว่ามีตัวกู ทีนี้ข้อที่จะต้องมองออกไปทีก็ว่าไอ้มีตัวกูอย่างนี้แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นมา มันเกิดความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวกูนะ เพราะมีตัวกูโง่โง่อย่างนี้มันจึงเกิดความเห็นแก่ตัว ถ้ามันมีจิตที่ไม่โง่มันไม่มีตัวกูมันก็มีแต่จิตที่ไม่โง่จิตที่ไม่โง่มันไม่มีความเห็นแก่ตัว นี่จิตที่โง่จนมีตัวกูเป็นเจ้าของเรื่องมีตัวกูเป็น ประธานเป็นตั้งเป็นตัวตั้งตัวตี มันก็มีตัวกู โดยจิตโง่ มันก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวแล้วก็เกิดกิเลสทุกอย่างทุกชนิด กิเลสมีกี่ประเภท และมีกี่อย่างกี่อย่างโดยรายละเอียด เกิดมาได้จากความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวในเรื่องบวกมันเกิดกิเลสประเภทบวกคือโลภะหรือราคะ เห็นแก่ตัวเรื่องลบก็เกิดกิเลสประเภทลบคือโทสะหรือโกธะ ที่มันยังไม่รู้ว่าบวกหรือลบเมื่อเกิดโมหะโมหะหลับตาอยู่นั่นกิเลส สามประเภท มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ มันแจกลูกแจกอะไรออกไปอีกมากมายหลายสิบหลายร้อยหลายพันชนิด เรียกชื่อเฉยๆก็เรียกว่ากิเลส แต่มันถ้ามันบุกเข้าไปทำลาย สภาวะถูกต้องปกติของจิตใจ มันก็เรียกว่าอุปกิเลสอุปกิเลส ในพระบาลีดูมันจะทุกขขันธสูตรอะไรจำไม่ค่อยแม่นละมีพระบาลีว่า โลโภอุปกิเลโส โลภะนั่นแหละคืออุปกิเลสโทโสอุปกิเลโสโทสะคืออุปกิเลส โมโหอุปกิเลโสโมหะนั่นคืออุปกิเลส ในที่อย่างนี้หมายความว่าเมื่อ โลภะมันบุกเข้าไปทำลาย สภาพปกติของจิตใจเรียกมันว่าอุปกิเลส ถ้าเรียกชื่อกันเฉยๆตามธรรมดา ไม่เล็งถึงหน้าที่อะไรเรียกมันว่ากิเลสเรียกมันว่ากิเลส แต่ถ้ามันทำหน้าที่บุกรุกเข้าไปในขอบเขตของจิตใจ ทำลายความประภัสสรประภัสสรของจิตเรียกมันว่าอุปกิเลส ทั้งข้อที่ต้องระวังก็อย่าให้มันเป็นอุปกิเลสบุกเข้าไป ทำลายสภาพปกติของจิตใจ มันยากสักเท่าไรที่จะให้จิต ที่เต็มไปด้วยกิเลสเนี่ยมันช่วยตัวมันเองจิตที่ความมีความเคยชินเป็นอนุสัยแก่การที่จะเกิดกิเลส เกิดอหังการะมมังการะมานานุสัยความเคยชินที่จะเกิดมานะว่าตัวกูของกูนี่มันยากเท่าไร ที่จะให้จิตโง่ช่วยช่วยตัวเอง นี่คือความยากลำบาก ขอร้องอย่างยิ่งขอให้จำคำว่าความเห็นแก่ตัวนี่ ภายในฐานะเป็นปัญหาทั้งหมดในในในโลกธาตุในสากลจักรวาล พอมีความเห็นแก่ตัวก็เกิดกิเลสเกิดความเลวร้ายไม่ว่าอย่าง ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง กิเลส เกิดมาจากความเห็นแก่ตัวกิเลสทุกชนิด ระบาดไป เป็นแม่บทคือความโลภความโกรธความหลงแจกลูกออกไปเป็นหลายอย่างหลายสิบหลายร้อยหลายพันชนิด จุดศูนย์รวมมันอยู่ที่ความเห็นแก่ตัว โลกจึงเต็มไปด้วย สิ่งไม่พึงปรารถนาอันเกิดมาจากความเห็นแก่ตัว ช่วยกันตั้งใจจะกำจัดความเห็นแก่ตัวเป็นส่วนรวมของโลกด้วย อย่าทำเพื่อตัวกูคนเดียวเลยเห็นแก่โลกทั้งหมด ด้วย ช่วยกันรวมกำลังอากำลังกำลังทั้งหลายมาทำลายความเห็นแก่ตัว ที่มีอยู่ใน จักรวาลในโลก โลกธาตุนี้